ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนรักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้แหมเคมีดีมากค่ะหวังชิงเย่แล้วก็ไป๋ลู่นะคะ เธอนั้นนะคะที่จีนเองแล้วก็ที่ไทยเองเนี่ยก็จะรู้ว่าไป๋ลู่เสียบหลัวทุกคนเลยนะคะ <laughs> เสียบผู้ชายแล้วได้คนนั้นเป็นหลัวแหละเพื่อนๆสำหรับในเรื่องนี้นะคะ เธอก็ยังคงโหดเหมือนเดิม ยังคงโหดเหี้ยมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เธอเล่นบู๊ด้วยเนาะเรื่องนี้แอคชั่นเยอะเนาะก็ถ้าร่างกายแบบไม่เต็มที่จริงๆ ก็คงมีความเจ็บปวดพอสมควร ขี่ม้าก็เยอะแล้วก็ไล่ลำเพลงดาบด้วยอะไรด้วยนะคะ ผมเธอเนาะแต่งแบบดีอ่ะก็คือทะมัดทะแมงมากเลยนะ อย่างชุดที่ไม่ต้องอยู่ในเหย้าในวังอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้แต่งหญิงหญิงที่แบบจะต้องกระโปรงกุยกาย แต่ว่าแต่งเป็นแบบผมมัดหางสูงเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรหางม้าสูงๆแล้วก็แต่งตัวทะมัดทะแมงมากเลยนะคะ เท่ไป๋ลู่เท่มากเลยนะคะ เห็นถึงจิตวิญญาณของความว่าอย่ามาขวางทางข้านะ <laughs> แม่นางนะคะ หลี่เป่ยอี้ของพวกเราค่ะนางเป็นสตรีสูงศักดิ์ที่มีความแปลกประหลาดแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นๆในราชวงศ์ถังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเราก็ มาดูเธอให้กำลังใจในการกำจัดคนชั่วค่ะกำจัดแบบไม่ใช่หนิมๆนะกำจัดแบบโหดเหี้ยมด้วยนะคะ สนุก <laughs> ก็ต้องบอกว่าอย่าไปยุ่งกับนางเอกเรื่องนี้อย่าไปยุ่งกับนางเอกว่านางโหดนะคะแต่ว่าภายใต้ความรุ่งโรจน์นะคะที่หลายล้อมหลี่เป่ยวีเนี่ยชีวิตของนางนั้นเรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่มันเกิดขึ้นเนื่องจากคำหลอกลวงแล้วก็โกหกนะคะก็คือมาตั้งแต่รุ่นนู้นเลยรุ่นพ่อของนางเอกของพวกเราค่ะ หากพ่อแม่ของนางยังคงมีชีวิตอยู่เนี่ยสำหรับชีวิตของหลี่เป่ยอี้ควรจะเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์ที่ได้รับการแบบอยู่สบายๆแล้วล่ะเอาง่ายๆ ถ้าไม่มีการแบบครอบครัวโดนสังหารหมู่ในชั่วข้ามคืนนะคะ ชีวิตนางเอกจะลดมาก แต่อย่างไรก็ตามมันเกิดขึ้นแล้วเนาะแล้วก็ถ้าไม่เกิดนางเอกคงไม่แค้นมากขนาดนี้ค่ะ ท่านพ่อของนางก็ถูกกล่าวหาว่าทรยศนะคะ แล้วก็วิกลจริต ก็ทำให้ตัวของนางเอกนั้นเป็นผู้ที่รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียว นางเอกก็เลยเหมือนมีภาระนะคะ ที่แบกไว้บนบ่า โดยปริยายก็คือจะต้องตามหาความจริง โดยไม่ลดละค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ นางเอกพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิต แน่นอนอีกว่าเธอก็เชิดชูความยุติธรรมด้วยนะคะ หลายอย่าง แบบนิสัยวีรบุรุษเลยนะคะ ตั๋วนางเอกมาหลายใบเลยค่ะ ไม่เกรงกลัวผู้มีอำนาจนะคะ แล้วก็สำหรับคนชั่วที่กฎหมายลงโทษไม่ได้ เดี๋ยวนางจัดให้นะคะ เดี๋ยวส่งไปทัวร์แดนปรโลกไปนู่นเลยเปิดประตูยมโลกไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีแบบ7คดีนะเพื่อนๆอย่าลืมดูกันนะคะ แล้วก็ตัวของนางเอกของเรานั้นเนี่ยหลายฉากทีเดียวที่จะต้องโดนมองว่าเหมือนเป็นแบบโอ้โหฆาตกรที่มีความจิตใจอำมหิตนะคะนางเอกของพวกเราโหดน่าดูค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้ก็คือแบบต้องล้างมลทินเนี่ยแก้แค้นเนาะให้กับท่านพ่อ แล้วก็ตระกูลหลี่ของนางนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหถ้าไม่มีภาระนี้นะนางเอกของเราไม่อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ สิ่งที่พีคไปกว่านั้นก็คือค่ะไอ้พวกแบบตัวไม่ดีไม่ดีในเรื่องเนี่ยมันก็ต่างใช้ประโยชน์จากความทรงจำที่หายไปของนางเอกในคืนนั้นนะคะ เอามาหลอกนางเอกของพวกเรานะคะ แต่ว่านางเอกหลี่เป่ยวี่เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยว มากกว่าการใช้ชีวิตอย่างไร้ความรู้สึก แล้วก็เธอก็เต็มใจนะคะ นางเต็มใจที่จะจ่ายราคาสำหรับสิ่งที่นางต้องการค่ะ ก็คือการแก้แค้นนะคะ มันก็ต้องมีความเจ็บ ทั้งเจ็บทั้งใจเจ็บทั้งกาย แล้วก็มีความสูญเสียด้วยนะคะ โดยไม่คาดคิดค่ะมีผู้ช่วยนะคะ ในเส้นทางแห่งการแก้แค้นที่ไม่ลดละของหลี่เป่ยอี้ของพวกเราเนี่ยเซียวหัวจินค่ะผู้ที่เคยช่วยชีวิตของนางเอกไว้ในวัยเด็กนะคะ ก็ได้มาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวช่วยนางเอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ นางเอกของพวกเรานั้นสังกัดสำนักพระราชวังชั้นใน แล้วก็ดำรงตำแหน่งแบบหัวหน้าองครักษ์ด้วยนะคะ เป็นหญิงนักฆ่าที่ไม่มีขุนนางคนใดมากล้าแบบแหยมท้าทายได้ง่าย ๆ ค่ะ ไม่เพียงเพราะฐานะอันสูงส่งของนางเท่านั้นนะ แต่ว่ายังเพราะความดื้อรั้น แล้วก็ความแข็งกร้าวไม่ยอมอ่อนข้อของนางด้วยค่ะ ทางด้านหลี่เป่ยอี้นั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องกับทาง องค์จักรพรรดิหยงเฉิงด้วย ก็เป็นธิดาเพียงคนเดียวของตวนเนาะท่านตวนอ๋องใช่ไหมคะ แล้วก็ยังเป็นแบบองค์หญิงแห่งฟู่ฉางด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าตำแหน่งใหญ่โตสุดๆค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ได้รับการเลี้ยงดูในวังมาตั้งแต่เด็กเลย เติบโตมาเคียงข้างเหล่าบรรดาองค์ชายองค์หญิงทั้งหลายค่ะ บันทึกของราชสำนักนะคะ ระบุว่าเมื่อ 15 ปีก่อนเนี่ยในเทศกาลโคมไฟก็มีท่านต้วนนะคะอ่อนแอลงจากการต่อสู้อย่างต่อเนื่องค่ะ จู่ๆแล้วนะคะ ท่านอ๋องต้วนเนี่ยก็คุ้มคลั่งแล้วก็สังหารหมู่คนในตำหนักทั้งหมดเลยก่อนที่เขานั้นจะปิดชีพตัวเองเพื่อชดใช้บาปค่ะ ในช่วงนี้ก็จะมีภาพเนาะย้อนไปให้เห็นว่าพ่อของนางเอกนั่นนะคะ คุ้มคลั่งแล้วก็ฟันฟันฟัน แต่จริงๆแล้วมันเป็นภาพของคิด ที่คิดตามบันทึกของราชสำนักนั่นเอง แต่มันไม่ใช่ความจริงที่เกิดขึ้นนะคะ นี่จากคนในตำหนักของท่านพ่อนางเอกทั้งหมดเนี่ยมีเพียงแค่นางเอกที่พักอยู่ในวังหลวง เพราะว่าป่วย ก็เลยไม่ได้แบบไปอยู่ณจุดนั้นก็เลยรอดชีวิตมาได้ค่ะ ในตอนนั้นนางเอกของเรานั้นอายุ 9 ขวบเท่านั้นเองนะคะ แล้วแน่นอนนางเอกของเราไม่มีทางที่จะเชื่อว่าเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ในบันทึกนั้นเป็นความจริงค่ะ เพราะว่านางมีความมั่นใจว่านางรู้จักนะคะ พระบิดาของนางดีเป็นอันดับมากอันดีมาก เพราะฉะนั้นไม่เชื่อเด็ดขาดว่าท่านพ่อของนางนั้นจะแบบคุ้มคลั่งแล้วก็ฆ่าคนนะคะ ไม่เชื่อค่ะ แล้วก็จุดนี้แหละที่พระเอกนั้นได้ช่วยนางเอกตอนเด็กนะคะ เพราะว่านางเอกเขาเห็น แบบสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิตก็จะส่งเสียงไงแต่ว่าพอดีเซียวหัวจินนะคะซึ่งเป็นนายน้อยแห่งตระกูลเซียวได้มารีบปิดปากนางเอกเอาไว้ก่อนป้องกันไม่ให้นางเอกส่งเสียงใดๆออกมานะคะก็จึงทำให้นางเอกของเรารอดชีวิตได้ค่ะหลังจากนั้นนะคะพอนางเอกฟื้นคืนสติขึ้นมาเนี่ยองค์หญิงน้อยนางเอกของเราก็กลายเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็ถูกรับไปเลี้ยงดูอยู่ในวังหลวงนั่นเองค่ะหลังจากนั้นเนาะผ่านไป15ปีนะคะหลี่เป่ยวี่ของพวกเราใช้ชีวิตอยู่กับความเกลียดชังที่มีอยู่ในหัวใจนะคะต้องการจะแก้แค้นค่ะแม้ว่าทุกคนจะบอกนางว่าคดีมันปิดไปแล้วปิดไปแล้วนะคะแล้วก็บันทึกต่างๆนั้นที่โดนบันทึกเอาไว้นะมันเป็นเรื่องจริงที่มีการพิสูจน์แล้วแต่นางเอกของพวกเราไม่เชื่อค่ะนางเอกมั่นใจว่าด้วยสายเลือดอันทรงเกียรติของนางนะคะนางควรจะได้รับเขาเรียกอะไรอะ คือทุกคนคือคนในตระกูลของนางในตำหนักของนางนั้นควรจะได้รับความยุติธรรมนะคะเพราะฉะนั้นนางก็ต้องแบบจัดการเนาะจัดการเรื่องนี้นั่นเองค่ะหลี่เป่ยวี่นะคะอาสาเข้าร่วมกับกรมราชสำนักแล้วก็ไปฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แล้วก็เรียนรู้วิธีการสืบสวนไขคดีอย่างขยันขันแข็งเลยนะคะเพื่อที่จะทำตามปณิธานค่ะแสวงหาความยุติธรรมให้กับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็ได้รับความอยุติธรรมอันในนี้นะคะรวมถึงบิดาของนางด้วยแล้วก็ญาติญาติแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในแบบตำหนักของนางเมื่อก่อนเนี่ยที่เสียชีวิตไปอย่างไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะก็เรียกได้ว่านางเอกของเราอยากทำอะไรก็ได้อะเอาจริง <laughs> ให้นางไปเถอะเพราะว่าตอนเด็กนางโดนมาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อะไรที่นางเจอได้แล้วก็มีตัวช่วยก็ดีมีพระเอกช่วยก็ดีนะคะก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่านางเอกต้องชนะเอาใจช่วยนางเอกอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ <laughs> ก็คดีแต่ละคดีนั้นก็น่าสนใจมากเลยเนาะมีแบบเรื่องราวของเหนือกำแพงพระราชวังก็มีศพนับไม่ถ้วนเลยแล้วก็ไปปลูกต้นโบตงโบตันสวยๆปิดเอาไว้โอ้มีหลายอย่างเลยนะคะสนุกมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้เพื่อนๆมาดูเป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ไป๋ลู่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะแล้วก็เคมีดีมากกับคุณหวังชิงเย่ค่ะเพื่อนๆได้ดูอีเวนต์ไหมเอ่ยไป๋ลู่เต้นแบบสุดยอดมากเลยนะคะมีทักษะสุดๆ คนอื่นนะเต้นไม่ทันไป๋ลู่นะคะไป๋ลู่เต้นน่ารักมากเลยค่ะที่ไปออกอีเวนต์เรื่องนี้กันนะคะทีนี้อัดหวานมีเรื่องราวของตอนจบของตัวละครหญิงสำคัญ3ตัวละครในปริศนาแห่งราชวังถองถังเนี่ยนะคะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะก็สำหรับเรื่องนี้มันก็จะมีเรื่องราวของความระทึกขวัญเนาะแล้วก็มีเรื่องราวของการไขคดีแล้วก็คดีที่เป็นความลับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็แน่นอนแหละมันเกี่ยวข้องกับหลายส่วนมากเลย แล้วพระเอกของเราดีนะแกได้ทำงานในแบบ ในหน่วยงานที่เอาง่ายๆเรียกว่าโหรหลวงโหรหลวงหรือไม่ก็ที่เราเรียกว่าโหราศาสตร์ดูดาวหลวงอะไรเงี้ยค่ะก็พระเอกเราอยู่ตรงนั้นนะคะนางเอกของเราก็เป็นในแนวของบูบูหน่อยเนาะเป็นองครักษ์ของชั้นในของอะไรก็ว่าไปนะคะของวังชั้นในแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะในเทศกาลโคมไฟที่ปีที่9แห่งยุคเจิ้งกวนโอ้โหเริ่มต้นมาน่าดูมากก็มีองค์หญิงนั้นหนิงหยวนสิ้นพระชนอย่างปริศนาในงานเลี้ยงค่ะจากนั้นคำปริศนาที่พระองค์ทิ้งไว้ก่อนสิ้นพระชนก็คือ15ปีผ่านไปพวกเขากลับมาแล้วนะคะก็เปรียบเสมือนกุญแจไขประตูที่ปิดตายมานานค่ะสู่ยุคอดีตเลยนะคะผู้สืบสวนคือหลี่เป่ยอี้นางเอกของพวกเราขุนนางหญิงแห่งราชสำนักค่ะซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากการสังหารหมู่ครอบครัวเมื่อ15ปีก่อนนะคะส่วนคู่หูคือพระเอกนั่นเองคือโหรผู้เชี่ยวชาญ เซียวหัวจินค่ะนักสืบคู่นี้นะคะคนหนึ่งเชี่ยวชาญด้านวรรณคดีอีกคนหนึ่งเชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ค่ะก็หลีกเลี่ยงเรื่องราวความรักแบบเดิมๆแล้วก็ความพัฒนาการร่วมมือที่แข็งแกร่งแทนสำหรับคู่นี้นะคะเมื่อการสืบสวนเนี่ยลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคดีต่างๆก็ค่อยๆเปิดเผยออกมาค่ะเช่นดอกไม้บนกำแพงความลับแห่งฤกษ์มงคลอะไรก็ว่าไปนะคะทีนี้ก็มีชะตากรรมของสตรี3คนเนี่ยที่จะต้องมาบรรจบกันแล้วก็นำมาสู่จุดจบของพวกนางแต่ละคนนะคะเราก็ต้องมาดูกันก่อนนางเอกของเราจบดีมากเพื่อนๆเพราะว่าเรื่องนี้มันจบดีแฮปปี้มากนะคะ <laughs> ในฐานะนางเอกของเรื่องนะหลี่เป่ยอี้นั้นก็เป็นวีรสตรีที่แท้จริงนะคะในละครย้อนยุคเลยล่ะนางก็เป็นทั้งหัวหน้าองครักษ์นะคะตำหนักชั้นในแล้วก็มีตำแหน่งเป็นองค์หญิงแห่งองค์หญิงอีกองค์หนึ่งในราชวงศ์ถังด้วยเพราะว่าพ่อก็เป็นถึงองค์ชายเป็นถึงอ๋องนะคะแต่ว่าสิ่งที่โดดเด่นที่สุดเกี่ยวกับนางคือความเฉลียวฉลาดแล้วก็การใช้เหตุใช้ผลอย่างพิถีพิถันค่ะซึ่งก็พลิกผันแบบแผนการใช้เหตุผลแบบชายเป็นใหญ่นะคะแบบดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยตัวละครนี้มีความเด็ดเดี่ยวในการแสวงหาความยุติธรรมนะคะให้กับบิดาของเธอค่ะแล้วก็มีความอ่อนโยนแล้วก็ใจดีนะคะอยู่ภายใต้แบบภายนอกที่เย็นชาเมื่อทุกอย่างสงบลงไปนะคะหลี่เป่ยอี้นั้นก็ช่วยล้างมลทินให้กับบิดาของนางแล้วก็ทางแม่ ต่อมาเนี่ยก็จะได้อยู่ในวังนะคะปฏิบัติขุนนางต่อไปแต่ว่าเธอไม่อยู่นะเธอตัดสินใจลาออกแล้วก็ออกเดินทางไปท่องใต้ล่าค่ะการจบของเรื่องนี้ก็เน้นย้ำถึงความเป็นอิสระของผู้หญิงนะคะทำให้นางไม่เป็นแค่เพียงผู้ที่แก้แค้นได้สำเร็จอย่างกระตือรือร้นเลยว่ายังเป็นผู้พิทักษ์ความยุติธรรมที่ตื่นรู้แล้วอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะบทขององค์หญิง15ค่ะหลี่ว่านซุนนะคะซึ่งเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นนักไล่รำด้วยแล้วก็ว่านซุนมีชีวิตที่เรียบง่ายมากเลยทำให้เธอเป็นคนขาดความมั่นใจในตัวเองอย่างมากนะคะด้วยความที่ขาดความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ขาดความรักก็เลยทำให้ถูกหลอกได้ง่ายเป็นพิเศษค่ะนางก็ตกหลุมรักนะคะหลินหนิงตั้งแต่แรกเห็น แล้วก็เชื่อว่าตัวเองได้พบรักแท้แล้วนะคะ เด็กเนาะ แท้จริงแล้วเธอกำลังเดินเข้าไปเนาะเหมือนแมลงเม่าเดินเข้ากองไฟค่ะ เข้าไปในกับดักที่สุยม่านสูนั้นวางเอาไว้อย่างระมัดระวังเลยนะคะ กับดักนี้ประกอบด้วยการหลอกลวงค่ะ ที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเลย เช่น การอ้างว่าได้มั่นหมายกันอย่างไม่เป็นความจริง แล้วก็การสร้างแผนการหนีตามกันไปค่ะ นี้เมื่อหวันซินนะคะ ได้ค้นพบในที่สุดว่าไอ้รักนี้เป็นของปลอม แล้วก็การแต่งงานมั่นหมายเป็นเรื่องที่แต่ตั้งใจวางแผนแล้วก็การหนีตามกันเป็นเรื่องโกหกค่ะ นางก็รู้สึกแบบโอ๊ยตายแล้วชีวิตนี้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ซุยมั่นซูนั้นสมควรตายค่ะ ส่วนหวังอี้ฮัว เจ้าหลัวซิน แล้วก็โจเหอหลันนะคะ พวกเขาสมควรตายทุกคนเลยเพื่อนๆหลินหนิงก็ยิ่งสมควรตายสุดๆเลยนะคะคำพูดนี้จากหลี่ว่านซิน หลังจากที่นางได้รู้เรื่องทุกอย่างแล้วเนี่ยก็เผยให้เห็นถึงความโกรธแค้น แล้วก็ความสิ้นหวังทั้งหมดในใจของนางเลยนะคะ จากนั้นเพื่อให้สาแก่ใจค่ะ นางก็เริ่มเลยค่ะ จัดการเชือดนะคะชำระบาป เขาบอกว่าชำระบาปด้วยการฆาตกรรมฆ่าคนอื่น เปลี่ยนจากเหยื่อเป็นผู้มากระทำความผิดเองค่ะ ก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับนะคะ เรื่องราวของว่านซินก็สอดคล้องกับกรณีของดาวร้ายปรากฏกายเป็นสาวทอผ้าค่ะในโหราศาสตร์นะคะ การปรากฏตัวของดาวร้ายเนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์ของความหายนะ การปรากฏตัวของมันในเขตดวงดาวใดๆจะส่งผลเสียต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องสอดคล้องกับเขตนั้นๆนะคะ สาวทอผ้าหมายถึงหญิงสาวที่รอการแต่งงานอยู่ ซึ่งตรงกับชะตากรรมขององค์หญิงที่ถูกส่งไปยังต่างแดนเพื่อการแต่งงานทางการเมืองค่ะ ชีวิตของหลี่ว่านซุนนะคะ องค์หญิง 15 ก็เปรียบเสมือนดาวหายนะที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน แล้วก็ทำลายทั้งผู้อื่น แล้วก็ทำลายทั้งตัวเธอเองด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ มาที่ตัวละครผู้ชายกันบ้างนะคะ ความสุขของพระเอกของพวกเราเสี่ยวหัวจิน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะ ก็ใน part ของตระกูลเสี่ยวนะคะ จริงๆแล้วก็มีเรื่องราวน่าสนใจนอกจากนวนิยายต้นฉบับเพื่อนๆ เขาก็มาถ่ายทอดในซีรีส์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างไอ้ตอนที่เขาพูดถึงตราประทับทองสำริดเปื้อนเลือดอะที่มีไอ้ปุ่มแบบรูปเต่ากิ้งๆออกมาจากกล่องที่แตกหักอะนะคะ บนหอดูดาวของสำนักดาราศาสตร์หลวงเนี่ย ไอ้วังนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของดวงดาวแห่งจักรพรรดิค่ะ ซึ่งจู่ๆแล้วก็มืดลงเนาะภายใต้ฉากหน้าของยุคอันรุ่งเรือง นิชะตากรรมของขุนนางนะคะ ผู้ทรงอำนาจทั้ง3เนี่ยกำลังมุ่งหน้าสู่จุดจบที่คาดเดาไม่ได้ค่ะ หมอกแห่งยุคเจิ้งกวนของราชวงศ์ถังยังไม่ทันจางหายไป แล้วก็ผลกระทบจากคดีเทศกาลโคมไฟยังคงดังก้องนะคะ เป็นเรื่องเล่าขานกันอยู่ในวังหลวง ในขณะที่ผู้คนต่างก็จับจ้องไปที่ชะตากรรมนะคะของตัวละครหญิงอย่างหลี่เป่ยอี้ แล้วก็มีโหรหลวงนะคะ อย่างเซียวฮัวจินนะคะ รองเสนาบดี กระทรวงยุติธรรมเป่ยเจ้า แล้วก็ท่านแม่ทัพแห่งกององครักษ์นะคะ องครักษ์เกาะทองอ่ะโจมู่อินค่ะ ต่างก็เผชิญนะคะกับจุดจบที่แตกต่างกันนะคะ พวกเขาเป็นทั้งผู้ที่อยู่ในเกม เป็นทั้งผู้เล่นเกม เป็นทั้งหมาก เป็นหลายอย่างเลยนะคะ หรือผู้ที่ลังเลอยู่ระหว่างความจริงแล้วก็ความภักดี ซึ่งรวมกันก็เป็นภาพลักษณ์ของผู้ชายที่ผันผวนในเรื่องนี้นะคะ อย่างฉากที่บรรยายเนาะอย่างปีเจิ้งกวนที่ 11 นะคะ ในคืนวันที่ 3 เดือนที่ 11 ณ หอ ดูดาวหลวงนะคะ แผนภูมิโหราศาสตร์ของเซียวหัวจินพระเอกของพวกเราค่ะ แสดงให้เห็นว่าดาวประจำองค์จักรพรรดินั้นริบหรี่นะคะ แล้วก็ดาวฤกษ์ดวงอื่นกำลังรุกคืบเข้ามาใกล้ดาวเหนือ ก็เกือบจะในเวลาเดียวกันนั้นเองลึกเข้าไปในหอจดหมายเหตุลับค่ะ ของกระทรวงยุติธรรมนะคะ เป่ยเจ้าได้ค้นพบแฟ้มเก่าที่ทำเครื่องหมายด้วยสีแดงชาติเอาไว้ ในขณะเดียวกันที่กองบัญชาการองครักษ์จินอูค่ะ ในมุมตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองหลวงนั้น โจมู่อินก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นจากการสอบสวนรับนะคะ ตาประทับทองสำริดรูปเต่า ในมือของเขาซึ่งใช้เป็นหลักฐานก็มีรอยเลื่อน จางๆที่แทบจะมองไม่เห็นที่ขอบติดอยู่นะคะ ชาย3คนที่มีอำนาจแตกต่างกันแตะต้องค่ะ แตะต้องเชื้อไฟที่ยังคงร้อนระอุของคดี องค์หญิงหนิงหยวนนะคะ ซึ่งผ่านมาแล้วถึง 15 ปีโดยไม่รู้ตัว พวกเขาก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางของพายุลูกใหม่ขึ้นมาค่ะ ความยุติธรรมของสวรรค์นั้นชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ดวงดาวก็ไม่หลอกลวงด้วย นี่คือความเชื่อตลอดชีวิตของเซียวฮัวจินนะคะ ในฐานะของผู้ช่วยโหราศาสตร์ที่อายุน้อยที่สุดของหอดูดาวหลวงค่ะ เขาตีความนะคะ กิจการมนุษย์ผ่านโหราศาสตร์ แล้วก็วัดจิตใจมนุษย์ด้วยหลักการของสวรรค์เขาว่าอย่างนั้น ในการช่วยเหลือนางเอกในการไขคดีนะคะ เขาเป็นบัณฑิตผู้สงบ แล้วก็เยือกเย็นค่ะ ได้ค้นพบเป็นครั้งแรกถึงรอยร้าว ที่ไม่อาจปองดองกันได้ระหว่างแผนภูมิโหราศาสตร์กับจิตใจมนุษย์เซียวฮัวจินนะคะ ก็ค้นพบว่าคดีที่เกิดขึ้นเมื่อ 15 ปีก่อนไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการตัดสินที่ผิดพลาดเท่านั้นค่ะ แต่ยังชี้ไปถึงความลับดำมืดภายในราชวงศ์ด้วย นั่นคือปริศนาเกี่ยวกับชาติกำเนิดขององค์รัชทายาทนะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างความจงรักภักดีแล้วก็ความจริงเนี่ย คือตัวของพระเอกของพวกเราเลือกอะไร พระเอกของพวกเราค่ะ เลือกอย่างหลังคือเลือกความจริงนะคะ ในคืนสุดท้ายค่ะ เซียวหัวจินได้นำหนังสือร้องเรียนลับฎีกานะคะ ไปถวายจักรพรรดิแล้วก็ขอเนรเทศตัวเองไปหลิงหนานนะคะ ในวันที่เขาออกจากฉางอันนั้นเขาไม่ได้หันกลับไปมองหอดูดาว ที่เขาอยู่มาเป็นเวลา 10 ปีเลยค่ะ เพราะว่าเขาออกไปแล้วเขาก็คือยากจนไม่มีตำแหน่งใดๆแล้ว แล้วก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะคะ ในฎีกาในจดหมายเนาะก็ถึงมีจดหมายถึงหลี่เป่ยอี้เขาก็เขียนว่าวันนี้เองที่ข้าตระหนักว่าความจริงบางอย่างเปรียบเสมือนหินเหล็กไฟ ยิ่งถูกกระทบแรงเท่าไหร่เปลวไฟก็ยิ่งลุกโชนมากขึ้นเท่านั้นค่ะ นี่คือจดหมายที่เขียนถึงนางเอกนะคะ ทีนี้ในดินแดนที่เขาโดนเนรเทศไปที่หลิงหนานเนี่ยเต็มไปด้วยโรคมาลาเรียค่ะ อดีตนักดูดาวผู้นี้ก็ไม่ได้มองดูดาวอีกต่อไปแล้วนะคะ เขานั้นก็ทุ่มเทเวลาให้กับการรวมพืช แล้วก็สมุนไพรทางใต้ค่ะ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ ที่รู้ว่าภายในหน้ากระดาษต้นฉบับของเขาคือความลับสุดท้าย ที่อาจจะสั่นคลอนรากฐานของแคว้นนี้ได้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ารัชทายาทไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์นะคะ ทีนี้ต่อจากการแสวงหาความจริงของเซียวหัวจินค่ะ เป่ยเจ้านะคะรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ เขาเชื่อมั่นในความแบบกฎหมายนั้นอยู่สูงสุดเสมอข้าราชการผู้นี้เกิดมาจากความยากจนก่อน แต่ว่าก็ค่อยๆก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเหมือนกับแบบศาลต้าหลี่อะไรเงี้ยเพื่อนๆ ภายใน 10 ปีนะคะ แล้วก็ด้วยความเก่งแล้วก็ความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ความสามารถอันโดดเด่น ในเรื่องนี้เขาก็เป็นตัวละครเพียงคนเดียวที่สามารถเทียบเคียงสติปัญญาได้กับนางเอกของพวกเราค่ะ ทั้งสองแลกเปลี่ยนแล้วก็มีความถกเถียงกันอย่างชาญฉลาดมาก เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกฎหมายแล้วก็ความรู้สึกของมนุษย์ในคดีต่างๆนะคะ อย่างไรก็ตามผู้บังคับใช้กฎหมายที่แน่วแน่ที่สุดคนนี้กลับต้องเผชิญกับการล่มสลายค่ะ ของความเชื่อในที่สุด เพราะว่าขณะที่สืบสวนคดีที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกของราชวงศ์นั้น เป่ยเจ้าก็พบว่าหลักฐานทางกฎหมายที่เขาเคยยึดมั่นมาตลอดนั้น เป็นเพียงแค่ฉากบังหน้าของเกมอำนาจ เมื่อเขานำหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ไปเสนอต่อผู้ที่อยู่สูงสูงกว่าเขาตำแหน่งใหญ่กว่าเขา เขาได้รับคำสั่งว่าคดีนี้มีผลกระทบเป็นวงกว้างค่ะ ควรจัดการด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเบื้องบนบอกว่าให้เลิกทำสิ่งที่เขานะคะทำให้เขาตกใจยิ่งกว่าก็คือการค้นพบที่ว่านะคะว่าที่ที่ปรึกษาที่เขาไว้วางใจที่สุดเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยตู้นะคะท่านตู้เป็นหนึ่งในพยานที่เห็นเหตุการณ์การตัดสินลงโทษที่ผิดพลาดเมื่อหลายปีก่อนค่ะ กฎหมายก็เปรียบเสมือนมีดนะคะที่ควรจะตัดขาดความอยุติธรรมออกไปทั้งหมด แต่ผู้ที่นะคะเป็นผู้ที่แบบถือครองการใช้กฎหมายกับติดกับดักของมันเองค่ะ ซึ่งบทพูดของเป่ยเจ้าในตอนจบในนวนิยายต้นฉบับบอกได้เลยเพื่อนๆมันคลาสสิกมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เป่ยเจ้าเองเนี่ยก็ไม่ได้เลือกที่จะตัดขาดจากระบบนะ แต่ว่ากลับต่อต้านในรูปแบบที่เป็นความลับค่ะ ภายนอกเขายังคงดำรงตำแหน่งรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แต่ว่าภายในนั้นเขาก็เริ่มแล้วค่ะ แก้ไขซ่อมแซมช่องโหว่ในระบบยุติธรรมของราชวงศ์ถังอย่างเป็นระบบโดยทำการรวบรวมนะคะ เป็นตำราเลยภาคผนวกของคำอธิบายเกี่ยวกับกฎหมายอาญาเอาไว้ค่ะ เขาไม่เชื่ออีกต่อไปแล้วว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงระบบได้ด้วยตัวคนเดียว แต่ว่าเขาก็ยังเลือกที่จะปล่อยให้มีรอยร้าวอยู่ภายในระบบมันแก้ไม่ได้จริงๆ แต่เขาพยายามแล้ว เพื่อให้แสงส่องผ่านเข้ามา ผู้บังคับบัญชานะคะใช้ผู้บังคับใช้กฎหมายที่มั่นคงที่สุดในอดีต กลับกลายเป็นนักวิจารณ์และก็ผู้ซ่อมแซมระบบยุติธรรมที่ลึกซึ้งที่สุดค่ะ ทีนี้นะคะตัวละครผู้ชายโจโมอินเนี่ยเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัว ซึ่งแอดวานคิดว่าเขาเป็นตัวละครที่ซับซ้อนมากเลยนะคะ ในฐานะของแม่ทัพนะคะแห่งราชองครักษ์เนี่ยเขาคือคนเก่งมากๆ เก่งที่สุดในราชวงศ์นี้ละ รับผิดชอบคดีที่ไม่ควรเปิดเผยนะคะคดีที่เป็นความลับในช่วงต้นของเรื่องนี้เขาเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงต่อการแสวงหาความจริงของหลี่เป่ยอี้ของพวกเราเลย เขาขัดขวางนางเอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยนะคะ ส่วนเหตุผลที่เขาใช้ก็คือเรื่องความปลอดภัยของราชวงศ์ค่ะ ส่วนในตอนจบนั้นนะคะนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คือโอ้โหโจโมอินคนนี้ได้ตัดสินใจอย่างน่าตกใจเลยเขาเป็นผู้ขโมยหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมออกมาจากแฟ้มลับนะคะของหน่วยงานราชองครักษ์ค่ะ ไปมอบให้กับนางเอกหลี่เป่ยอี้ของพวกเรา แล้วจึงยอมมอบตัวต่อศาลนะคะ ก็คือยังไงดีต้องใช้คำว่าไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าเป็นโจโมอินเป็นผู้มอบหลักฐานให้กับนางเอกของพวกเรา เพราะว่าตอนต้นเรื่องนั้นเขาขวางทุกทางเลยนะคะ ดาบนะคะคือคนที่เก่งเนี่ยสามารถปกป้องเจ้านายของมันได้ แล้วก็ยังสามารถจะฟันโต้โซ่ตรวนได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้คือเขาก็เพิ่งตระหนักว่าดาบในมือของเขาควรถูกชักออกมาเพื่อความยุติธรรมเพื่อความจริงค่ะ นี่คือความแบบกลับเนาะพลิกด้านแบบ180 องศาเลยนะคะของตัวละครโจโมวินก็ขอให้เป็นแบบในนวนิยายต้นฉบับละกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาโดนประหารชีวิตไหมเขาไม่โดนประหารชีวิตนะเพื่อนๆเขาถูกปลดออกจากตำแหน่งแล้วก็เนรเทศไปยังชายแดน เพื่อไปเฝ้ารักษาพรมแดนเอาไว้นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นจุดจบของผู้ชายเนาะถ้าไม่ตายก็คือไปโดนเนรเทศ แล้วก็นางเอกของพวกเรานั้นในนิยายต้นฉบับคือออกท่องใต้หล้านะคะลาออกจากทุกตำแหน่งของขุนนางค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆถามแอดวานว่าจบดีหรือเปล่าเพื่อนๆก็ไปนี่ไงวิเคราะห์เอาสิแอดวานก็เล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วว่าในส่วนของจุดจบของแต่ละตัวละครเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็คงจะรู้สึกว่าการที่ถ้านางเอกมีชีวิตอยู่อย่างเป็นอิสระเนาะได้ท่องโลก ได้ไปท่องใต้หล้าอันนี้คือก็จบดีนั่นก็คือจบดีนางเอกของพวกเราก็คือไปในทิศทางที่เธอต้องการ แต่ถ้ามองว่าพระเอกกับนางเอกจะต้องอยู่คู่กันอะไรเงี้ยก็อาจจะบอกว่ามันจบไม่ดี เพราะว่าพระเอกก็โดนเนรเทศไปอยู่หลิงหนานใช่ไหมคะ แล้วก็คนแบบอย่างท่านเป่ยอย่างเงี้ยก็ <laughs> เอ้ยท่านเป่ยเองก็ต้องอยู่ด้วยความเก็บกดเพื่อนๆค่ะ ก็คือต้องอยู่ในวงราชการต่อไปเพื่อที่จะพยายามนะคะอุดช่องโหว่ตรงนั้นให้ได้ ก็สร้างคัมภีร์ขึ้นมาอะไร คือเขียนตำราขึ้นมามากมายเพื่อรอชนรุ่นหลังเนาะจะมาจัดการกับปัญหาที่มันยังเป็นรอยแตกร้าวอยู่นะคะ ส่วนท่าน เนี่ยท่านองครักษ์หัวหน้าองครักษ์นี้ก็โดนแบบเนรเทศไปยังชายแดนนะคะ ไปเป็นทหารเฝ้า พรมแดนอยู่อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆถามแอดหวานว่าจบดีไหมแอดหวานถ้าแอดหวานยึดไป๋ลู่นะแอดหวานก็บอกว่าจบดีนะจบดี happy มากค่ะแต่ละคนก็มีหนทางเป็นของตัวเองนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ